สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับรายการศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะในยุคปัจจุบันนะคะที่เราใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยเทคโนโลยีค่ะหลายครั้งค่ะเราอาจจะลืมคิดไปนะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกเหล่านี้นะคะเราจะมีชีวิตอยู่เหมือนบรรพบุรุษของเรายุคก่อนประวัติศาสตร์ได้หรือไม่นะคะที่เรียนรู้ที่จะอยู่แล้วก็เอาตัวรอดแล้วก็ใช้ชีวิตได้นะคะตอนนี้ค่ะที่มิวเซียมสยามนะคะมีกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็นนิทรรศการหินเหล็กไฟซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็จัดงาน Night at the Museum ตอนหินเหล็กไฟไปวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะจากที่มีกระแสที่เราทราบดีนะคะกับวันพรุ่งนี้วันที่ 21 ธันวาคมแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการมีชีวิตรอดอยู่ได้หากว่าเราไม่มีเทคโนโลยีค่ะวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญสองท่านมาร่วมแบ่งปันกับเรานะคะท่านแรกค่ะดร.ภริดาโกเช่ค่ะนักจัดการความรู้อาวุโสค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านที่สองค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวลิตขาวเขียวค่ะหัวหน้าภาควิชาโบราณคดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถามทั้งสองท่านอย่างนี้ดีกว่าเคยคิดบ้างไหมคะว่าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่มีเทคโนโลยีไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายแล้วเราจะอยู่กันได้อย่างไร
อือฮึ อือฮึ
ถามที่อาจารย์ภริดาก่อน
ค่ะก็เคยคิดเหมือนกันนะคะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคือตื่นขึ้นมาไม่มีไฟเลยไม่มีน้ำไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะเราจะใช้ชีวิตอยู่ไปยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็ สิ่งที่ตอบกับตัวเองก็คือว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ไม่ว่าลืมตาตื่นขึ้นมามันจะพร้อมไปด้วยไฮเทคโนโลยีหรือวันหนึ่งมันจะย้อนกลับไปสู่อดีตการเหมือนที่เราเคยเห็นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรที่จะเตรียมเอาไว้นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไร
ค่ะ อาจารย์ชวลิตล่ะคะ
ค่ะ
อ๋อผมคิดแน่นอนเลยครับเพราะผมได้มีข้อมูลทางด้านโบราณคดีเยอะแยะเลยที่บอกว่า
ค่ะ อ่า
เราได้ผ่านช่วงเวลาที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านยุคน้ำแข็งมา
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วก็โลกกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
อย่างในหนังนะครับ The Day After Tomorrow อะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นมาได้แต่หลังอย่างที่อาจารย์บอกครับเราควรจะมีสติกับมัน
อ่า ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราต้องไปกลับไปเป็นยุคหินไม่ใช่นะครับอยู่
ใช่
ค่ะ
กับปัจจุบันที่ไม่ดีที่สุดแล้วก็ต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้ตรงนี้ผมว่า
อืม
มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่เราไม่ทราบอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ครับอาจารย์
ค่ะ คือวันนี้เราไม่ได้มาพูดให้คุณผู้ชมตื่นตระหนกหรือตกใจกลัวนะคะเพียงแต่ว่าเป็นการเรียนรู้แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับชีวิตซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันใดเวลาใดยามใดนะคะตอนนี้เราก็เลยต้องเตรียมพร้อมกันก่อนเพราะว่าต้องยอมรับว่าอย่างเราเรียนหนังสือกันมาสูงๆนะคะอย่างตัวเองเนี่ยค่ะเรียนหนังสือก็เรียนน้อยมากสำหรับเรื่องของการเอาตัวรอดจำได้ว่าเรียนสมัยเป็น
ค่ะ ใช่ ถูกค่ะ
ลูกเสือเนตรนารี
ลูกเนตรนารีนะคะเป็นเนตรนารีเป็นเนตรนารีสามัญเป็นยุวกาชาดอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
การมีกิจกรรมแบบนี้ที่มิวเซียมสยามนะคะนิทรรศการหินเหล็กไฟ
ค่ะ ค่ะ
วัตถุประสงค์หลักนี่คือต้องการให้คนทั่วไปในยุค 2012 เนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวเรื่องนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะคงจะต้องเกริ่นนำนิดหนึ่งนะคะเกี่ยวกับนิทรรศการหินเหล็กไฟครั้งนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นงาน
ค่ะ
Night at the Museum ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของมิวเซียมสยามหรือสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติของเรานะคะจุดมุ่งหมายของพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการเรียนรู้การต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆนะคะที่ว่าให้คนเข้ามาสัมผัสกับเรื่องราวมุมมองทางประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็ได้มีการเข้าไปสัมผัสนะคะเรียนรู้ต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆเพื่อมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะคะก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพมิวเซียมหรือว่าพิพิธภัณฑ์ในมุมมองใหม่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เป็นโบราณ
ค่ะ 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 อ่า
นะคะวัตถุคร่ำครึแต่เราเน้นในเรื่องของการเรียนรู้การต่อยอดองค์ความรู้
ค่ะ
ครั้งนี้นะคะหินเหล็กไฟนะคะเป็นหนึ่งในนิทรรศการที่เราจัดขึ้นนะคะณ Night at the Museum เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีการต่อยอดมาจากห้องเรียงความประเทศไทยเพราะเราต้องการให้
ค่ะ อืม
เยาวชนหรือว่าคนไทยทุกคนในสังคมนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
เขาเรียกรากเหง้าของตัวเองนะคะว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนและเราจะเป็นอะไรต่อไปนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยหินเหล็กไฟก็ถือว่าเป็นนิทรรศการหนึ่งนะคะที่ บอกเกี่ยวกับความเป็นมาความเป็นอยู่การใช้ชีวิตของมุมมองของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์
โหอันนี้ย้อนไปไกลเลยนะคะปกติมิวเซียมสยามจัดเนี่ยก็คือเราจะเห็นยุคประวัติศาสตร์ของไทยว่าเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะในสุวรรณภูมินี่แหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแต่ตอนนี้ย้อนไป
ค่ะ ค่ะ
ก่อนประวัติศาสตร์อีกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ได้เห็นทั้งยุคหินยุคเหล็กแล้วก็ยุคไฟวิวัฒนาการของแต่ละยุคเขาเป็นอยู่กันอย่างไรนะคะเราก็มีการจำลองนะคะทั้งสถานที่ของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารนะคะเราก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ อืม
เถาวัลย์ปกคลุมนะคะมีการสร้างแลนด์มาร์คซึ่งเป็นเขาเรียกว่าหอนางอุสา
ค่ะ อืม
นะคะเป็นแลนด์มาร์คขึ้นแล้วก็
ค่ะ
มีกิจกรรมต่างๆนะคะให้คนเข้าไปได้สัมผัสกับนิทรรศการเพราะเราไม่อยากจะเน้นในกรณีที่ว่าเข้าไปดูไปจดไปจำแต่เราต้องการให้เขามี reaction ต่างๆค่ะอย่างเช่นเรามีเรื่องของการสอนเรื่องของการก่อไฟนะคะด้วยหินนะคะเรื่องของการร้อยลูกปัดนะคะการขุดหาซากฟอสซิลโบราณนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของ
ค่ะ อืม ลงมือทำอืม ค่ะ อ่า
การหุงหาอาหารสำหรับคนในยุคก่อน
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เราเห็น enjoy นี่จะเป็นเด็กๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกๆมาเรียนรู้
ค่ะค่ะ เยอะมากเลยค่ะก็ 3 วัน 3 คืนนะคะมิวเซียมเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ
ค่ะ
งานนี้เรามีคนเข้าชมทั้งหมดถึง 4,600 กว่าคน
แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าก็เห็นคุณผู้ใหญ่หลายคนสนุกสนานกับการจุดไฟ
ค่ะเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันค่ะ
ด้วยเหมือนกันนะคะถามทางอาจารย์ชวลิตค่ะในฐานะนักโบราณคดี
ครับ ครับผม ครับ
นะคะยุคก่อนประวัติศาสตร์แน่นอนเนี่ยโบราณคดีก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการขุดค้นหาหลักฐานใช่ไหมคะทีนี้ทั้งยุคหินยุคเหล็กแล้วก็ยุคไฟเนี่ยมีความน่าสนใจของแต่ละยุคยังไงคะ
ครับผมตอนนี้ต้องก่อนอื่นต้องขอทำความเข้าใจกับคำว่าก่อนประวัติศาสตร์ก่อน
ค่ะ
นะครับคำว่าโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์คือการศึกษาเรื่องราวของคน
อือฮึ
ที่ตั้งแต่คนเริ่มเกิดมาบนโลกนี้
ค่ะ
เรื่อยมาทุกมิติครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมจนมาถึง จนเมื่อมนุษย์มีรู้จักใช้ตัวอักษร
อ่าฮะ
เกิดขึ้น
ค่ะ
หลังนั้นก็จะเป็นยุคประวัติศาสตร์
ค่ะ
ตรงนั้นนะครับตรงนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าไอ้นักโบราณคดีศึกษาไดโนเสาร์ไม่ใช่นะครับ
<laughs> ศึกษาหมด
ศึกษาเฉพาะมนุษย์ครับเกี่ยวกับคนเท่านั้นถ้าไดโนเสาร์เป็นนักธรณีวิทยาบรรพชีวิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งนักบางอาจจะเข้าใจผิดหลายท่านเหมือนกันนะครับวันนี้กลับมาที่อาจารย์บอกว่า
อ่าฮะ
บนแผ่นดินเทาเนี่ยบ้านเราเนี่ยรากเหง้าของเราเนี่ยมีคนอยู่ไหม
สุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ ค่ะ